แดงสิบ่ได้อีกแล้วเขาเว้านะ
สวัสดีค่ะพี่น้อง มาคั่วปลา ลูกเอาปลามาให้ ปลานิล ลูก ลูกชายลูกสาวเอามา มาเอาปลาไปเผากินเด้อพี่น้องเอ้ยทักทายนะคะ สิเฮ็ดหยังดีว่าสิ จักสิเฮ็ดหยังกินดอกพี่น้องเอ้ยตัวปลานิลนี่ก็เลย มักแบบใดว่ามาในเด้อ มักเผาหรือมักต้มหรือมักนึ่ง หรือมักทอด เอาเกล็ดมันออกก่อน คั่วเกล็ดพี่น้อง มาเอาไปปิ้งไปต้มไป นั่นเด้อ ตัวละกิโลพุ่นเด้เนาะ
แม่น
กิโลอยู่ ปลาใหญ่นะคะ
ปลามันเน่าบ่เน่าติ
ใดลุงมัดแม่ บ่
บ่เน่าเด้อมันอันนี้แต่ตู้
เอาแต่เปียก
เปียกซื่อๆ เน่าแต่เปียกซื่อๆ พี่น้องคั่วปลา สิเฮ็ดจั่งใดกินก็ว่ามาเด้อสิเฮ็ดสู่กิน แม่ครัวก็บ่เก่งปานใดดอกเฮ็ดได้อยู่ บ่เก่งทางเฮ็ดอาหาร <laughs> อาหารการกินบ่เก่งหากเฮ็ดพอได้กินอยู่ เฮ็ดแล้วเฮ็ดสู่กินแล้วบ่มีไผถามถึงจักคน ผู้ใดเฮ็ดกับข้าวน้อบ่ว่า <laughs> อาหารการกินบ่เก่งปานใดล่ะบ่บ่บ่เก่งทางเฮ็ดอาหารนะ หากพอเฮ็ดได้อยู่จ้า ปลานิลนะคะตัวใหญ่ๆ เผากินกับตำบักหุ่งบ่พี่น้อง เผาปลานิล อุ้ยเนื้อมันคือ ปลานิลใหญ่นะคะ
จักเฮ็ดเมนูหยังจั่งสิแซ่บเนาะ
ปลานิล อันนี้อันนี้ตัวเล็ก เอาเกล็ดมันออกก่อน ทักทายเด้อพี่น้องเด้อ มาเฮ็ดอาหารการกิน ว่าจะกินอะไรดี ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะคะที่กดให้กดไลค์กดแชร์ให้นะคะ ดีใจหลายหลายเด้อพี่น้องเด้อ มีผู้บ่เบิ่งให้ แต่ลงไปลงไปลงแต่นเก่าคล้ายๆกันนั่นกับย่านบ่มีผู้เบิ่งให้กับซอยกันเบิ่งให้ในเด้อจ้าเด้อขอบคุณทุกกำลังใจค่ะคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อคั่วปลามากินนำกันเด้อเฮ็ดแล้วแล้ว ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะพ้อกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ